ในช่วงใกล้ปีใหม่ใกล้เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองแน่นอนว่าการกินดื่มมันก็เป็นเรื่องธรรมดาและยิ่งจะเป็นวงเหล้าที่มีกีตาร์โปร่งอยู่ใน การเฉลิมฉลองนั้นเนี่ย บทเพลงที่จะถูกเล่นถูกพูดถึงเนี่ยนะครับ เอาจริงๆนะที่มันจะเมดเล่กันแล้วสนุกสนุกก็คือเพลงลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งอีสานหรือว่าจะเป็นลูกทุ่ง ภาคกลางภาคไหนก็แล้วแต่สามคอร์ดซอดแจ้งเนี่ยจะเป็นพระเอกของวงเหล้าเลยเชื่อผมไหมล่ะฮะเล่นอย่างเงี้ย ไอ้สามคอร์ดซอดแจ้งในที่ว่าเนี่ย มันก็จะมี D minor A minor C ก็จะเล่น อาจจะเกาก็ได้จะตีคอร์ดจะอะไรแบบแต่มันจะต้องมีให้มันเป็น เนี่ย ก็คือให้มันพาดเบสลงไป ประมาณเนี้ย อ่ะก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรนั่นคืออิทธิพลกับสังคมไทยคือมันมัน แพร่ มันกระจายความฮอตฮิตเข้าไปเนี่ย ยิ่งเป็นหลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าศิลปินลูกทุ่งโดยเฉพาะทางฝั่งอีสานเนี่ยโอ้โหได้รับความนิยมชมชอบจากกลุ่มคนในยุคนี้กันพอสมควรเลยไอ้สามคอร์ดซอดแจ้งเนี่ยมันเล่น เพลงที่มันเป็นได้ทั้งช้าทั้งเร็วนี่คือข้อดีของมัน อันนี้เราเราไม่ได้มาเคร่งทฤษฎีจ๋านะครับเพราะว่าบางคอร์ดหรือว่าบางท่อนมันมันไม่น่าจะเป็นสามคอร์ดซอดแจ้งได้นะแต่แต่คือมันหยวนๆกันได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่ากันนะ อ่ะอย่างเอาตั้งแต่เพลงเก่า ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมาจนถึงเพลงทุกวันนี้ก็ยังได้เลย ด้วยสามคอร์ดซอดแจ้งเนี่ยแล้วมันก็เป็นคีย์ที่มันพอดิบพอดีมันเสียงมันไม่ได้สูงมาก อาจจะเป็นเพลงลูกทุ่งที่มาจากทางภาคกลาง เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง เห็นไหมอันนี้ก็พอได้นะ อาจจะเป็นอีสานเลยอย่างเงี้ยเพลงเก่าแล้วล่ะพรศักดิ์ส่องแสงศิลปินผู้ล่วงลับ สุดแท้แต่วาสนาสุดแท้แต่วาสนา ก็ได้ พอใจ หรือยังสาวจัน หรือฝันหาชายคนใหม่ โอ้ย เนี่ยได้ หรือจะเป็นลูกทุ่งที่อาจจะไม่ได้ว่าเก่าขนาดนั้น ยังลืมเธอไม่ได้ ต้องคอยโทรไปถามข่าว เป็นไงบ้างสาว ไผ่พงศธร อะไรประมาณนี้หรือจะเป็น เพลงแบบ จังหวะเร็วๆขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นหมอลำนั่นแหละผมผมรำไม่เป็นขออภัย อาจจะขยับขึ้นมาเร็วหน่อย อ่ายิ่งไปเจอข้อกวดข้ออะไรเข้าไปเนี่ยโอ้ยเนี่ยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยเข้ากันดีเหลือเกิน <laughs> ถูกกันดีเหลือเกินนะครับดังนั้นนะฮะผมอยากจะบอกไว้เลยนะ เวลาเทศกาลอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นปีใหม่แบบนี้หรอก ไอการที่เล่นสามคอร์ดซอดแจ้งได้อย่างชำนิชำนาญเนี่ย ยิ่งร้องเข้าไปด้วยได้เนี่ยมันจะเพิ่มอรรถรสในวงปาร์ตี้นั้น อาจเชื่อผมสักห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปลองเก็บข้อมูลด้วยตัวเองจะได้รู้ผมย้ำนะครับว่ามันใช้ได้ทั้ง ลูกทุ่งเพลงช้าและก็เพลงเร็วทั้งเก่าทั้งใหม่ เพลงจังหวะสามช่าจังหวะรำวงจังหวะโจ๊ะโจ๊ะออกจากแนวเพื่อชีวิตแนวอะไรเนี่ย ได้ นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าใครที่ skill ถึงเนี่ย อาจจะเอาเพลงร็อกเพลงอะไรต่างๆที่ไม่ใช่แนวที่ผมกล่าวมาเนี่ยเอามาใส่กับไอ้สามคอร์ดซอดแจ้งเนี่ย ได้ นะครับและยิ่งไปเจอคนที่ อาจจะแบบว่า มีความสามารถในการเคาะการตี อาจจะเป็นกีตาร์อีกตัวหนึ่งหรือจะเป็นคาฮองหรือจะเป็นขวดเป็นแก้วเป็นอะไรเงี้ย มันจะแบบว่า เข้ากันมาก จริงดิ หรือแม้กระทั่งคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะมีความสามารถในการเล่นโซโล่ในคอร์ด สามารถที่จะใส่เทคนิคลูก lead ลูกอะไรต่างๆเข้าไปแทรกในระหว่างการเล่นสามคอร์ดนี้ได้เนี่ย อาจจะเป็นมาเนี้ย การเคาะด้วยมือขวา เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นแบบว่า เออนะครับถ้ากลุ่มๆสักหน่อยนึงมันมันนั่งอยู่กับที่ยากอ่ะอ่ามือไม้หัวมันจะเริ่มสายเริ่มพลิ้วไหวไปตามไอ้เจ้าสามคอร์ดซอดแจ้งนี้อย่างที่บอกไปนะครับเชื่อผมแค่ครึ่งเดียว <laughs> ไปลองฝึกไปลองหาประสบการณ์นั่นเองคุณไม่ผิดหวังกับสามคอร์ดซอดแจ้งในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้แน่นอนนะครับ